ที่หนึ่งเซนโด ใครวะซุปเฮด ซุปเฮด หรือเปล่า ช่วยกูตบด้วยละกันกูกูตบมันก็จะเป็นนะ ก็แล้วแก้ทางตอนไหนดีสุดครับก็พวกมากี่ครับมากี่อะ
決めてやる。
เฮ้ยแหลมลาบ เจอฟุนเจอเซนโดกับฟูจิอยากเจอตัวไหนเจอฟูจิดีกว่าครับเฮ้ย เซนโดตบยากเกิน
参ったな。
อืม บอลลี่จัดเสื้อเซนโดยังยังนะครับตอนนี้พรผมโฟกัสที่พรก่อน
面白い。
พรผมยังไม่เต็มผมก็เลยยังไม่ค่อยสนใจเสื้อเท่าไหร่แล้วเสื้อมันก็แบบไม่ใช่เสื้อที่ผมต้องการเท่าไหร่
ありえない。
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยอะไรวะ
来い。
เชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมมากกว่านี้หน่อย
上等だ。
อืมเย็ดแม่ดาวไอ้สัตว์ อืมอยากวัดใช่ไหมอยากวัด เฮ้ยเอ้าแล้วทำไมตัวเป็นไงอ๋อ
なめるなよ。
ติดพร โนมันนี่โดไดมอน <laughs> กิจกรรมเอฟเฟกต์เซนโดคือแบบโอ้ ด่านเกินผมไม่ไหวหรอก เฮ้ยแทงเออแทง
決めてやる。
湘南が優勝するんだ。
อืมลอง
何？
อืม ทะลึ่งและทะลึ่งทะลึ่งตึงตัง อืม เฮ้ยเตรียมรับมันบกได้ครับได้ครับนี่นี่มามามา เฮ้ย
なめんなよ。
พี่ไม่เอาหรอเอฟเฟกต์อย่างเท่โอ้โหไม่ไหวครับเป็นแสนปอง <laughs> ก็อยากได้อยู่แล้ว
容赦するなよ。
แต่เป็นแสนเลยอ่ะ อืม เซนโด เอ๊บ
一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃない。
容赦するなよ。
ว้านี่นี่ เฮ้ย ชุดใกล้ จิ้ว
ガンガン入れてやる。容赦するなよ。俺が海南のリバウンダーだ。
โอ้ย อ๋อ ทำไมเซนโดเก่งกว่าฟูจิเอาเอาจริงคือมันมันเก่งทั้งคู่นะครับแต่แต่แต่เซนโดมันเล่นง่ายกว่า เขาจะเข้าใจ feel ผมใช่ปะ เซนโดมันเล่นง่ายกว่าครับ ฟูจิมันเล่นยากกว่า แล้วมันต้องเข้า comp อ่ะฟูจิมันต้องเข้า comp ด้วย จุนสามหมับไม่หมับอยู่ที่ตรงเท้าใช่ครับ เท้าเท้าตรงวง เอ้ยวงตรงเท้าเออวงตรงเท้า ตบงี้เกินไปป่าแล้วบอกตบเป็น <laughs> ผมตบไม่ค่อยเป็นจริง พูดเซนโดเล่นง่ายกว่าครับ ที่ผมจะสื่อประมาณนั้น คือคือคือแบบว่าเก่งไหมเก่งทั้งคู่ครับ
面白い。
さあ、俺にパスをくれ。
เฮ้ยกอดกอดเออกอด <laughs> เฮ้ยตากูสิบห้าวะ
どうだ、見たか。
เฮ้ยเชื่อเลยว่าเนียนมีคนเนียน
容赦するなよ。
แม่งปล่อยเซนโดกูโยนแม่งเอ้ยโยนทำไมพี่โยนอย่าโยน
さあ来い。容赦するなよ。
อืมอ้วนอ้วน
さあ一本だ。
เฮ้ยเฮ้ยเอาเบียดเบียดเออ <laughs> เออ ไอ้เฮียนี่มึงไม่ตบใช่ไหมสัตว์เด็ดแม่ฉนละ
絶対勝つんだ。
階段は最強だ。
โอ้โห
上等だ。
เอาติดผมตบโดนไปหมดเลยแล้วแหละ
さあ俺にパスをくれ。
一つ教えといてやるさ。バスケットは算数じゃない。
เอ็ม วี พี หรือเปล่าโอ้ย บล็อกไปเก้าอ่ะโคตรโหด